สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับ พบกันตอน หกโมงสี่สิบห้านะครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างออกมา เจอรุ้งกินน้ำนะครับ ทางทิศตะวัน ตกนะครับของ บ้านผมนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ชัดมากครับนี่ขนาดแดดออกแล้วยัง ยังชัดอยู่นะครับ ขนาดเมฆจางแล้วยังชัดอยู่ ชมหลังคา นี่ครับ หัวหางนะครับนู่น ไปตามทางของเมฆนะครับนี่ครับ เช้าวันเสาร์นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้นะครับ ก็เป็นมุมที่สวย ที่ตื่นเช้ามาแล้ว พบกับธรรมชาติงามๆแบบนี้ก็โอเคครับชีวิต ถึงแม้จะเป็นมุมเดิมแต่ก็ มันก็มีความสดใสตามสภาวะอากาศนะครับบางทีก็ครึ้มบางทีก็สว่างนะครับ แหมเหมือนอารมณ์คนนะครับบางทีก็ดีบางทีก็ร้าย <laughs> อืมบางทีก็เศร้าบางทีก็สุขนะครับ ครับตื่นขึ้นมาเช้าๆก็แต่ละบรรยากาศนะครับแต่ละวันนะครับ วันนี้ลมอากาศดีมากเลย แต่ฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วนะครับ รุ้ง ช่วงนี้ก็จะดูได้นะครับเพราะว่าช่วงฤดูฝน บางทีก็จะไปเห็นถึง ปีที่แล้วผมถ่ายถึงธันวาก็ยังมีนะครับรุ้งกินน้ำที่นี่นะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสนะครับที่จะได้เห็นแบบนี้นะครับ วิวงามๆนะครับ ครับเอาบรรยากาศธรรมชาติสวยๆที่ พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ